จีจี้พี่อยากกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยอ่ะ
ได้ค่ะพี่ชาวีอยู่ที่ไปซื้อให้นะคะ ร้อนขนาดพี่ชาวีจะมากินอะไรตอนนี้เนี่ย นั่นอารยานี่
คุณดีนี่นะคะ
หัวเสียจริงเห็นหน้าเธอทีไร นี่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ฉันเลยสิพี่ชาวีเขาอยากทาน
ทำไมคุณดีนี่ไม่ไปเองคะ
ฉันสั่งแล้วเธอไม่ก็ทำเสีย เอ้าแล้วไม่ไปสักทีล่ะ
อ้าวดีจี้กลับมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพี่ชาวีพี่ชาวีคะดีที่ซื้อมาให้แล้วค่ะลงทานข้างล่างกันเถอะค่ะ
โอเค
ชาวีคะดีดี้ให้คนเตรียมอาหารพร้อมแล้วค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ก๋วยเตี๋ยวจะมาเสิร์ฟเนี่ย
นายอ่ะ
มาแล้วค่ะ
เธอไปทำอะไรมาถึงชักช้าจัง
ไม่คิดเลยค่ะว่าจะมาเร็วขนาดนี้
เธอออกไปได้ละ
ได้ค่ะ
เอ๊ะพี่ชาวีคะเดี๋ยวก่อนค่ะตะเกียบนี้สกปรกหรือเปล่าคะทำไมถึงไม่มีแม้แต่ซอง
นางอายา
มีอะไรคะคุณชาวี
มันกินได้ไหม
ก็กินได้ค่ะ
มันสกปรก
ทำไมแม้แต่ซองหรือกล่องก็ไม่มีมาให้เนี่ย
ก็ให้มาแบบนี้ค่ะ
มันสกปรกหรือเปล่าใครใช้มากี่คนแล้วเนี่ยจะไปรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
พี่ชาวีคะอย่าเลยดีกว่าค่ะ อย่าไปกินเลยค่ะ
ในปัจจุบันมีการรับประทานอาหารที่หลากหลาย มักนิยมใช้ตะเกียบในการบริโภคอาหาร เพราะไม่นำความร้อนและมีความยาวที่เหมาะสมในการคีบอาหารค่ะ
ในบางครั้งเราอาจจะละเลยสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นคือ อุปกรณ์ในการใส่อาหาร โดยร้านอาหารส่วนใหญ่มักใช้ตะเกียบเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า และใส่ไว้ในภาชนะที่เก็บไม่มิดชิดมากพอ อาจจะทำให้มีแมลงหรือฝุ่นละออง รวมถึงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งสามารถติดเชื้อได้โดยการสัมผัส ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้ศึกษาประเด็นปัญหาออกแบบชิ้นงานนี้ออกมาค่ะ
วัตถุประสงค์ของชิ้นงานของเรานะคะ 1. เพื่อนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์ให้เกิดประโยชน์ค่ะ 2. เพื่อเพิ่มมูลค่าของวัสดุเหลือใช้ และสามารถนำไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ในอนาคตค่ะ
และ3นะครับเพื่อเพิ่มสิ่งความอำนวยสะดวกและลดการสัมผัสครับและหัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อที่4เพื่อป้องกันตะเกียบจากฝุ่นและสิ่งสกปรกครับ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ 1. ลดการสัมผัสกับตะเกียบ โดยอาจก่อให้เกิดเชื้อโรค 2. สะดวกสบายและจัดวางเป็นระเบียบ 3. นำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
และวัสดุในการจัดทำมีดังนี้ค่ะ 1. เลื่อยฉลุ 2. ไม้เมตร 3. คัตเตอร์ 4. กระป๋องแก๊ส 5 หัวพ่นแก๊ส และ 6 สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย น้ำยาเคลือบอะคริลิกค่ะ 7. บานพับ และ 8 สิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดทำโครงงานชิ้นนี้ แผ่นอะคริลิกใสค่ะ
ค่ะวิธีการดำเนินการนะคะ ขั้นตอนแรกตั้งประเด็นปัญหาและคัดเลือกหัวข้อที่สนใจ ต่อไปนะคะให้ ทำการออกแบบชิ้นงานและศึกษาวิธีการทำค่ะ วิธีต่อไปคือการลงมือทำนะคะ ให้ตัดแผ่นอะคริลิกตามขนาดที่เราได้ศึกษาและวัดไว้ จากนั้นให้นำแผ่นอะคริลิกที่จำเป็นต้องงอมาลนไฟ จากนั้นงอด้วยไม้บรรทัดเหล็กค่ะ เสร็จแล้วให้นำตัวแผ่นอะคริลิกนะคะ มาประกอบกันโดยน้ำยาประสานและติดตัว บานพับให้เรียบร้อยค่ะ และ จากนั้นต่อไปให้ทำการทดสอบประสิทธิภาพค่ะ